สวัสดีจ้าสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะกลับมาอยู่กับเกม Fortune King Jackpot จากค่ายjiliกันอีกแล้วนะทุกคนอ่ะวันนี้ทุน สี่ร้อย บาทนะจ๊ะ ไปที่ bet ศูนย์จุดห้า กันก่อนเลยนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็เน้นกำไรกันเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ยิงปลาตัวใหญ่ๆปลาโบนัสกันเหมือนเดิมเลยจ้า เทคนิคเดิมๆนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเทคนิคเดิมๆของเรานี่แหละที่ทำกำไรให้เรานะทุกคน อ่าไปกันต่อเลยมาโอ้โห Thunder Dragon มาแล้ว อุ้ยคูณสี่อือหือ เอาเรื่องอยู่ เออ คูณเยอะอยู่นะ อ่ะ คูณสี่เข้าไปได้ไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่บาท โอเค อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ ไปต่อเลยนะทุกคนนะ ยิงกันไป Thunder Dragon ก็ยิงไปอ่ะแปะก็ยิงไป ไม่แตกสักทีนะอาแปะเนี่ย โอ้โห คูณสามร้อยแล้วนะ แตกยากเหลือเกิน เวลาคูณสามร้อยทีไรแตกยากทุกที ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ เอาไปต่อเลย โอ้โห Phoenix มา Phoenix มา เน้นไปที่ Phoenix นะ รอบนี้นะ Thunder Dragon ก็มาอีก อุ๊ย อย่าบอกนะ อือหือ ได้เบิ้ลเลยนะทุกคนนะ ได้ทั้ง Phoenix ได้ทั้ง Dragon นะ โอ้โห เอาเรื่อง คูณเยอะๆ คูณเยอะๆ บวกมาเยอะๆ อือหือ คูณหนึ่ง เห็นเลย Thunder Dragon คูณหนึ่ง โอ้โห ยังไง Phoenix ได้มาเท่าไหร่ โอ้โห สามร้อยห้าสิบเก้าบาท เออ สวยอยู่ สวยอยู่ ไปต่อไปต่อ โอ้โห กำไรกำลังมานะทุกคนนะ ด่านจระเข้เป็นด่านที่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลย โอ้ยิงไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขา ไม่รู้เป็นอะไรนะ ยิงไม่ค่อยทันใครเลย อ่ะยิงกันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ยิงปลาตัวใหญ่ปลาตัวกลางนะจ๊ะเหมือนเดิมเหมือนเคย สะสมกันไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ จระเข้แตกไหม เนี่ยมีเรายิงอยู่คนเดียวเนี่ย รอบเนี้ยต้องได้แล้วอะเออ อุ้ย power up ว่ะ มาว่ะ งับไปหนึ่งรอบ อืมโอ้งับไปสองรอบ โอ้โห นึกว่างับรอบเดียว โอ้โห อ่ะได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบสองบาท โอ้โห น้อยเท่าไหร่ห่วย ยิงก็ยากแล้วยังให้น้อยอีกนะ เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ยิงกันไป ปลาตัวกลางปลาตัวใหญ่สะสมกันไปเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอ้โหวันคิง มาหน่อยเร็ว จระเข้มาอีกหนึ่งรอบ จระเข้มาอีกหนึ่งรอบใครได้ อือหืออดไป อ่ะไม่เป็นไร ไปกันต่อ ยิงย้ำๆไปกันต่อเลยนะทุกคนนะ ใครชอบปลาตัวไหนยิงปลาตัวนั้นได้เลยนะจ๊ะ เทคนิคของเรามันไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ เออ ใครชอบยิงปลาตัวเล็กสะสมไปเรื่อยๆก็ยิงปลาตัวเล็กปลาตัวกลางไปนะทุกคนนะ เราขอเน้นปลาตัวใหญ่กับปลาโบนัสแล้วกันเนาะ โอ้โหจระเข้ จระเข้นี่ยิงยากอยู่นะ ยิงไม่ทันคนอื่นแล้วยิงยากอีก อือหือ ใครสนใจเกี่ยวกับเกมนี้นะทุกคนนะ สอบถามมาได้เลยนะจ๊ะ คลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาสอบถามกันได้นะทุกคนนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้โหจระเข้อือหือโอ้ดิกะ เนี่ยถ้ามีคนยิงกับเราด้วยนี่คือแบบ ยิงไม่ทันจริงๆนะ เออให้เลยอะด่านเนี้ยไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่หรอก แต่ด่านมันเปลี่ยนมาแล้วเนาะเออก็ยิงกันไปอย่าไปหยองอย่าไปหยองสู้มันสู้เขา เดี๋ยวเราก็ได้เอง มาหน่อย เออหุ้ย power up อีกแล้วเอาเรื่องโอ้ยวันนี้ยิงจระเข้ได้อยู่ ได้อยู่สวยอยู่งับกี่รอบสองรอบเหรอโอ้โหได้ไปอีกสองร้อยหกสิบห้าบาทอุ๊ยสวยเด้อว่าไม่ได้ เออ มาอยู่เด้อวันเนี้ย จระเข้เอาเรื่องอยู่นะ ยิงแตกสองรอบได้ power up สองรอบเลยเอาเรื่องจัด อ่ะไปต่อดูว่าจะได้อีกไหมนะทุกคนนะอือหือ สงสัยนี่น่าจะได้แค่นี้แล้วจริงๆแหละ น่าจะไม่แตกนะทุกคนนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเออโอเคพอสวยๆละ วันนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะวันนี้ไปก่อนจ้า